เอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงคิดได้ไงครับครับผัม
คร บเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะครับประจักษ์ไกลไปทั่วโลกทุกคนเห็นด้วยไหมครับ
โอ้โหเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับมีความอ่อนช้อยและงดงามนะครับและแต่ละท้องถิ่นนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไป
ครับ
พูดถึงอย่างภาคใต้เรานึกถึง
มโนรา
คร
ถูกต้องครับผัม
บ เอาล่ะครับและช่วงคิดได้ไงในวันนี้นะครับผมจะพาไปเรียนรู้มโนราแบบโบราณที่เรียกได้ว่าคงคุณค่าสมกับเป็นมรดกทางภาคใต้กันเลยครับ
ครับ
เยี่ยม
ช่วงคิดได้ไง
บางกลำวิทยามังคาราภิเษก โรงเรียนเอกของอำเภอ กาเนสิน
การแสดงของแต่ละภาคเป็นตัวบ่งชี้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ถ่ายทอดออกมาเป็นท่ารำคำร้อง ซึ่งมโนราก็นับเป็นมรดกทางศิลปะการแสดงของภาคใต้ที่ทรงคุณค่า โดยเฉพาะมโนราแบบโบราณ ซึ่งครูจวบพันคีรีเป็นผู้อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมการแสดงแบบดั้งเดิมนี้ไว้ จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยทางด้านศิลปกรรม การแสดงมโนราแบบโบราณค่ะ ครูจวบคลุกคลีอยู่กับมโนรามานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็นานพอสมควรนะตั้งแต่อายุสิบสามปีตอนนี้อายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว
ค่ะ
ก็ยังรำอยู่
ในเรื่องของมโนราโบราณเป็นยังไงคะครู
ไอ้ท่ารำนี่ของโบราณนี่มันทำแน่นอนสมมุติว่าเป็นท่ากินหอนนี่ก็เป็นท่ากินหอนจริงๆไอ้มโนราสมัยใหม่มันเต้นมามากกว่าความที่แตกต่างคือมันนุ่มนวลอ่อนน้อมน่ารักภาษาร้องก็เอาภาษาใต้กันเป็นกลอนโบราณบ้างกลอนสมัยใหม่บ้างนะ เหตุผลที่จะต้องอนุรักษ์มโนราโบราณเนี่ยกลัวว่าจะหมดไปถ้าลุงไม่สอนไว้หมดไม่มีแล้วต้องสอนให้เด็กทำเป็นมโนราต้องชอบด้วยเพื่อรักการรำรักการร้อง
ค่ะ แล้วในส่วนของเนื้อหาคำร้องเป็นยังไงคะ
ไอ้ที่สมัยนี้มันก็มีไอ้กลอนโบราณนี่เขาเขาว่ากันยากทีนี้ไอ้เขียนขึ้นมาเองก็ได้เป็นกลอนสี่แล้วก็กลอนหกกลอนหนังวรรณคดีไทยนี่เขียนเป็นกลอนแล้วว่ากลอนแล้วต้องคุยด้วยนะพูดด้วยไอ้เรื่องนี้มันเป็นอย่างนั้นเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้ที่ว่าไอ้กำปลัดลูกอ่อนนะนะสอนให้เด็กรู้บุญคุณพ่อแม่พ่อแม่เลี้ยงลูกมาลำบากขนาดไหนเงี้ยลูกตัวร้อนหน้าแม่นอนไม่ได้แต่นางแม่ร้องไห้นางสูเกอร์โซ
แล้วมีวิธีการถ่ายทอดให้กับนักเรียนยังไงบ้างคะ
ผมเนี่ยไปสอนเด็กอยู่หน้าหน้าบ้านนะคนไปมากันดืนเลมทำอะไรนะผมก็ไม่รู้งั้นตั้งศูนย์ฝึกศิลปินพื้นบ้านดีกว่า
การถ่ายทอดมีลักษณะยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนบอกให้เด็กรำย่อเก่าแล้วก็เตรียมตัวเอาเท้าไว้หน้าไว้หลังนอกจากสอนท่ารำแล้วสอนให้เด็กๆร้อยลูกปัดด้วย
ค่ะ ค่ะ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของมโนราแบบโบราณคืออะไรคะ
คือต้องรำสวยนุ่มนวลอ่อนน้อมท่ารำพื้นฐานมีอยู่สิบสองท่า
ท่าแรกครับท่าต้นประถม สอง ท่าเทพนม ท่าที่สามพรหมสี่หน้า ท่าที่สี่สอดสร้อยมาลา ท่าที่ห้าท่าให้น้องนอน ท่าที่หกผาหลา ท่าที่เจ็ดเพียงไหล ท่าที่แปดเรียงหมอน ท่าที่เก้าต่างกัน ท่าที่สิบนกแขกเต้าเข้ารัง ท่าที่สิบเอ็ดชัยชายหน้ากราย และท่าที่สิบสองครับมังกรเรียกหามัคคริน
รู้สึกยังไงคะที่ได้สืบสานการแสดงมโนรา
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจด้วยค่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่ก็ได้สืบสานนะคะ วัฒนธรรมของภาคใต้ค่ะ
น้องจะได้มีสมาธิแล้วก็ได้สืบสานวัฒนธรรมไทยต่อไปของภาคใต้อะค่ะ จะได้ไม่สูญหาย
เรื่องมโนรานะมันเป็นมรดกโลกชั้นเอกเลยเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันอนุรักษ์รักษาเอาไว้อย่ามันหายและขอความให้เด็กๆทุกคนช่วยกันศึกษาเรื่องมโนราให้ถึงแก่นแท้เพื่อรักษามรดกเอาไว้
เป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง ฝึกให้คนในชุมชนมีความรักสามัคคี ให้เด็กๆหวงแหนเอกลักษณ์มโนรา ซึ่งเป็นมรดกอันภาคภูมิใจของชาวใต้ค่ะ
สร้างเสริมการเรียนรู้โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
ต้องขอยืดอกอย่างภูมิใจเลยนะครับเพราะว่าเมืองไทยของเรานะครับมีแต่ครูดีๆนะครับอย่างครูจวบพันคีรีนะครับครูภูมิปัญญาไทยมโนราแบบโบราณ
ครับผมและที่สำคัญนะครับไม่เปลี่ยนแนวคิดยังยืนหยัดให้เป็นมโนราแบบโบราณให้ลูกหลานได้สืบทอดต่อกันไปครับ